สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G.God Channel นะครับ อยู่ผมก่อนนะครับ และเกมมานั่งแล้วชมตอนนี้เกม Cookie Run เนาะ พักไหมครับบ้าง เล่นมาเยอะแล้ว คือว่า คือว่ามีปัญหาครับคือ เหมือนว่าไงนะ พานี้แม่งเลย คือปัญหามันคือเวลา ผมเนี่ย ทำมาได้ไหนไม่รู้ หายหมดเลย เพื่อนเพื่อนหายหมดเลยครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เพื่อนเพื่อนหายหมดเลยนะ ใครอยากจะแอดมาก็แอดได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งให้ดีไว้ด้านล่างนะ เสียงเปลี่ยนไปหน่อย ไม่เปลี่ยนไปหน่อยเปลี่ยนไปมากเลย ก็สี่สิบหก ไม่ต้องถามกันเยอะ คือ ผมมี อันนี้อยู่คลิปหนึ่งครับคือ เขาบอกว่า ไอเนี่ย ชีสเค้กอะ ถ้ายิ่ง speed เยอะมันจะยิ่งผลิตเหรียญเยอะ ผมว่าน่าจะจริงนะผมเห็นพี่เขารีวิวอยู่ มาดูกันดีกว่า เพจนี้แน่นอนครับ ตาช่างที่ยุติธรรมมากครับสามแสนคะแนนแล้วหกสิบเหรียญ โคตรยุติธรรมเลย ส่วนคุกกี้วิ่งบาทครับไม่ต้องบอกก็รู้ครับ อาบางขายตูดเอ้ยอาบางขายถั่วครับ สมบัตินี้ อุ้ยนี่ก็เยอะไป ใช้มานั่งฝอยเอ้ยหมอยนะ แล้วก็อันไหนเพิ่มสปีดบ้างอะ นี่ไหมแล้วก็ อันนี้ผมเพี้ยนสดเลยนะ น่าจะได้มั้ง แล้วก็ คูณสองนะ คูณสองใช่ป่ะ ได้เหรียญคูณสองเขาก็ไม่รู้ มันจะได้ อันนี้ก็ นอกเรื่องเลยนะคะคือ ผมเนี่ย มีมาครับซีซั่นใช่ปะล่ะ แล้วผมไม่รู้วิธีนี้ครับ อันนี้บอกจริงๆนะบอกตรงๆเลย ไม่รู้วิธีการสร้างลิงก์ map ครับ แบบว่า จะให้คนอื่นโหลด map เราอะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะแบบว่า ยังไงอะ แล้วเขาจะ โหลดของเราเป็นยังไงอะ ผมไม่รู้วิธีการสร้างลิงก์ map ครับ ใครรู้ครับ บอกผมด้วยนะครับเพราะว่า ผมโง่
เออแม่งเอ้ยหัวร้อนกับดอทแถมโดนพี่น้อยด่านูบอีกเอาว่าลองตีแอลหน่อยแล้วกันหวังว่าคงจะไม่หัวร้อนแหละใช่ไหม
Let's L O L Hellgate Studio โอ้ย มันจะมาเนี่ย คลิปนี้ผมพยายามจะพูดมากๆนะครับเพราะว่า มีหลายคลิปครับที่เพื่อนผมบอกว่า เฮ้ยมึง มึง cast มึงไม่พูดมึงก็ไม่ต้อง cast ก็ได้นะเว้ย
เข้าไปเปิดก่อนแล้วกัน
กูดูมึง cast ทีไรกูดูเหมือนกู
สวยๆ
ไปนั่งดูคน cast เกมในป่าช้า
แม่งเลย แก๊งแน่นอน
นะ แล้วมันจะได้เล่นนี่ไอ้ซีด
กูได้หายใจแบบตายซะเด็กเปรต
สู้มาประมาณ
อืมเยี่ยม
สี่ห้านาทีนะ
กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงไงด่าแกงเสร็จกูไม่อยากจะเล่นต่อเลยเหี้ย
กว่าจะได้ มาแล้วมาแล้วเริ่มกันเลยดีกว่าไม่รอช้าละลีอะไรอะไร
ชิบหายแล้ว ฮะ โอ้ยกากเอ้ย วายหิวชิบหายไปตายในบ้านเขาไม่รู้หรอป้อมมันตีแรงขนาดไหนขนาดกูเป็นพื้นจากก่อนกูยังรู้เลยว่าไม่ควรเข้าไปและ แอล แอล ป้อมแม่งแรงสัตว์ไอ้ควายเอ้ยกูเล่นแค่นี้กูก็อยากเล่นมึงออกไปสัตว์มึงลบเกมทิ้งไปเลยนะ จี ซี ชิบหาย ดับเบิลยู พี ด้วยเหี้ยอะอะไรวะ โอ้พี่ครับอย่าทำผมเลยผมไหว้ละพี่อย่าเลยอย่า อืมไม่ไม่แค่นี้ยังทำกูหัวร้อนไม่ได้หรอกแค่นี้สบายสบายจริงๆนะ เฮ้ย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 ตีขาพ่อมึงเหรอ
จริงครับจริง สปีดช่วยได้เพราะว่า ปกติอะถ้าผมเก็บซองจดหมายเสร็จอะ จะได้อยู่ครั้งละประมาณ พันหนึ่งพันนะ ประมาณ ประมาณพันกว่า ถึงสามพัน เอ้ยประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าครับ แต่ครั้งนี้ผมได้เพียวๆเลย พันห้าถึงสองพันครับ เป็นไงครับแป๊บเดียวก็สี่พันแล้ว
อืม
โหดจริงๆโหดเหมือนกัน
ฉันว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องส่งพลังไปช่วยทีมของเรา พลังทีม
พลาดชนไปดอกหนึ่งครับ
โทษทีนะเมื่อกี้นี้ตายโง่ไปหน่อยชิบหายแล้ว
ถ้าผมมีกล้วยนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้นั่นนะ กล้วยที่เป็นสมบัติอะ กล้วยทองคำอะ นั่นแหละมันจะ ผมจะใช้ขนนกนางฟ้าได้ไง ถ้าใช้ขนนกนางฟ้าแล้วมันก็จะดูดแรงกว่านี้ แล้วถ้ายิ่งมีแบรี่ก็ โคตรโหดเลย
ฉันรู้สึกแปลกๆที่หัวนมไหนๆลองพิมพ์เร็วๆสิ อ๋อ
Super fine.
ให้เสียงภาษาไทยโดยเฮลเกตสตูดิโอ
นี่แหละดูดูไปฮะ
ไทย
เฮลเกตสตูดิโอ
เซนเซอร์ครับบวกเลยตอนนี้
เหนื่อยมาก โดนแดงกับสยองแกล้งอีกแล้วกูจะฆ่าแม่งไอ้สัตว์เฮ้ย ขอยืมของหน่อยดิเฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย
ถ้ามีนิ้วบางก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือ
อืมยกตุ้ยเลยนะเฮ้ย
ผมอยากให้ทุกคนเห็นท่าจับมากเลยอะ แบบว่ามือมันจับ
อ้าวไงนะวิตา
อย่างเงี้ย มันดู ถือ
โอ้ยแม่ง
ถือบุหรี่เนาะ เอ้ย
ดูนั่นดิโอ้ยโอ้ล่องมาเป็นล่องเลยเนี่ยโอ้ยปรับเลนแป๊บนึง
อ้าวเฮ้ยมึงฟังกูอยู่หรือเปล่า
ถือ
โอ้ย
เหมือนน้ำมือสองนิ้วอะอย่างเงี้ย แล้วก็
ทางไอ้ทางขอให้
เอานิ้ว
กูเป็นโดเรมอนหรือไง
ระหว่างกลางนิ้วอะ
ให้ความร่วมมือกันเลยนะ
เป็น
โอเคก็ได้
เอาอันนี้คาบไว้เอาอันนี้คีบไว้
โอ้ย
เอาตรงสายหูฟังคีบไว้
ฉันมีวิธีง่ายๆในการจัดการเจ้าสองตัวนี้คือการเปลี่ยนให้ชายกลายเป็นหญิง
โอ้โหไอ้สัตว์มาเป็นยนต์เลยเฮีย
โอ้ ลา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 
นิ้วมันก็จะบางๆนะ
ฟังให้ดีๆนะเด็กๆโบกนิดสะบัดหน่อยวิงการเดียมเลวิโอซา
โบกนิดสะบัดหน่อย
วิงการเดียมเลวิโอซ่า
โอ้ยตก มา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 
วิงการเดียมเลวิโอซ่า
หยุดกันเลย
โรนันวิสลีย์ มันต้องเลวิโอซ่า โอ้วิงการเดียมเลวิโอซ่า
โอ้ไม่
โอ้
เอาละนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนคาถาแอคคิโอเป็นคาถาในตำนานเพียงแค่พวกเธอไล่และก็คิดในสิ่งที่อยากทำเอาละไล่คาถาว่าอาคิโอและก็คิดในสิ่งที่เจ้าปรารถนาและก็อย่าลืมโบกไม้ไปในทิศทางที่เจ้าต้องการอย่างเช่น จงแตกซะเชียร์หัวโอ้ อาคิโอมา
ไม่นะรอนไม่
สุดยอดไปเลย
โอ้ อาคิโอมา
คลิปนี้ได้
เอาเลย
ถึง
ความเป็นชายในตัวคุณแบบนี้ไม่ถูกต้องแน่นอนคือเหอะหมาที่เขายังไม่ต้อง
ถึงสามหมื่นก็ถือว่าดีแล้วนะ
วิงการเดียมวิโอซ่าหยุดเลยนะรอนเดี๋ยวมันจะอ่าไงละมึง
อ่าเยี่ยมมากคุณนายกำลังใช้เวทมนต์แอคคิโอได้อย่างถูกต้องรับไปเลยคะแนนเต็ม
ไปไป ทิ้งทิ้งไป
นี่มึงขี้หรือมึงปวดขี้เนี่ย
ก็ถือว่าจริงครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดยเฮลเกตสตูดิโอ สกอต ผมเป่า
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
มาสัก
วันนี้ก็ต้องขอ
แล้ว
ขอลาไปนี้ครับ
เออ
อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ
รู้
เพื่อเป็นกำลังใจนี่นะครับอย่าบังดิ
ผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้
ผมมีคำถามหนึ่ง ผมขอเปลี่ยนชื่อเจ้าตัวนี้ได้ไหม อ๋อได้ตอนนี้ก็ยังทันอยู่และฉันก็ยัง list ชื่อไว้เยอะเลยนะ Small Man
ไม่
Micro Man
ไม่
มนุษย์